สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครอง ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คาบนี้นะครับ เป็นวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ หรือคอมพิวเตอร์นะครับ พบกับครูเจษฎาเสนหอม หรือว่าครูบิวนะครับ วันนี้ครูบิวจะมาสอน เกี่ยวกับแนวคิดในการแก้ปัญหานะครับ จะเป็นปัญหา กับที่เราใช้ชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะครับ ในการแก้ปัญหาต่างๆ จะต้องรู้จักการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน เพื่อให้การแก้ปัญหาสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยในการแก้ปัญหามีหลายแนวคิดดังนี้ครับ 1ครับ แนวคิดการทำงานแบบลำดับ 2 แนวคิดการทำงานแบบมีเงื่อนไข 3 แนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็จะยกมา1ตัวอย่างนะครับก็คือแนวคิดการทำงานแบบลำดับนะครับ แนวคิดการลำดับคืออะไร แนวคิดการแก้ปัญหาแบบลำดับคือ การแก้ปัญหาโดยเรียงลำดับขั้นตอน ก่อนและหลังอย่างชัดเจนเพื่อให้ได้ผลที่ตรงตามความต้องการและมีประสิทธิภาพ ซึ่งเราสามารถนำการแก้ปัญหาแบบลำดับมาใช้ในการอธิบายและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวันได้ เช่น ปัญหาการทำความสะอาดห้องนะครับ ครูจะยกตัวอย่างนะครับ แนวคิดการทำงานแบบลำดับ ในการแก้ปัญหาการทำความสะอาดห้อง นะครับ อาจจะเป็นห้องเรียนหรือ ห้องนอนหรือที่บ้านของเราก็สามารถแก้ปัญหาตัวนี้ได้นะครับ หากต้องการทำความสะอาดห้องนอน จะสามารถทำได้อย่างไรนะครับ เรามาดูกันครับ ในการทำความสะอาดห้องนะครับ จะต้องเริ่มจากบริเวณที่อยู่สูงก่อนแล้วค่อยไล่ลงมาจนถึงที่ต่ำที่สุดนะครับเรามาดูกันครับ อันดับแรกนะครับก็คือกวาดหยากไย่บนเพดานนะครับ อันดับที่2ทำความสะอาด ตู้นะครับ อันดับที่3เช็ดหน้าต่าง อันดับที่4นะครับ ทำความสะอาดชั้นวางของนะครับ อันดับที่5เปลี่ยนผ้าปูที่นอน อันดับที่6กวาดและถูพื้นนะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าเขาจะทำความสะอาด ที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเศษฝุ่นละอองนะครับ หรือเศษหยากไย่จะตกลงมาสู่พื้นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรานะครับกวาดพื้นทำความสะอาดที่นอนก่อนนะครับ แล้วเรามากวาดหยากไย่ทีหลังเป็นไงครับ เศษหยากไย่หรือฝุ่นก็จะตกลงมาสู่พื้นเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเราควรทำความสะอาดบริเวณที่อยู่ด้านสูงซะก่อนนะครับ แล้วค่อย มาทำความสะอาดในส่วนที่อยู่ต่ำที่สุดนะครับ อ้าวแนวคิดในการแก้ปัญหานะครับ ง่ายๆครับวันนี้ ครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะครับสำหรับป .6 นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ตามในหนังสือเลยครับ นั่นก็คือหน้าที่ 6 แล้วก็ หน้าที่ 7 แล้วก็หน้าที่ 8 นะครับ จะเป็นตัวอย่างนะครับก็คือให้นักเรียนนะครับ หาภาพที่หายไปนะครับ ภาพไหนที่หายไปให้นักเรียนวงกลมนะครับ ให้นักเรียนวงกลมเลยนะครับ ว่าภาพไหนหายไปนะครับ จะมีทั้งหมดประมาณ 8 ข้อด้วยกัน นะครับ ให้สังเกตให้ดีๆนะครับ บางรูปก็จะสลับสีนะครับ บางรูปก็จะสลับตาราง นะครับ และดูตารางแต่ละสีแต่ละตารางด้วยว่ามันสลับกันไหม หรือว่ามันอยู่ยังไงนะครับ ให้นักเรียนสังเกตดีๆนะครับ แล้วดูทีละขั้นตอนตามลำดับนะครับ เช่น ดูสีที่1สีนี้สมมุติว่าสีแดงนะครับ สีแดงอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ แล้วไปดู ภาพที่ 2 สีแดงก็อยู่ข้างบนนะครับ มาดูภาพที่ 1 ใหม่อีกครั้งหนึ่ง มาดูสีเขียวนะครับ สีเขียวอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วมาดูภาพที่2นะครับ ภาพที่ 2 ก็จะเป็นสีเขียวก็อยู่ด้านล่าง แต่อยู่ตรงกลางเท่านั้นเองนะครับ มาดูภาพที่ 3 ครับทีนี้ ภาพที่ 3 จะเปลี่ยนจะสลับสี แต่คล้ายๆกับภาพที่ 2 ใช่ไหมครับ จะเป็นสีเขียวอยู่ด้านบน และก็สีส้มจะอยู่ด้านล่างนะครับ ดังนั้นภาพที่หายไปเป็นยังไงครับนักเรียน ถ้านักเรียนมองเห็นภาพด้านล่างแล้วนะครับ นักเรียนก็วงกลมได้เลยนะครับ โอเค กิจกรรมวันนี้นะครับ การแก้ปัญหาแบบลำดับอย่างง่ายเลยนะครับ ของนักเรียนป .6 นะครับนะครูก็ขอจบกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันเปิดเทอมนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ